ซึ่ง Free Fire ผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปลงให้นะเซิร์ฟแม่งยังไม่เปิดเลย
นายเราตกทะเล
เอานายตกทะเลทำไมอ่ะ
เราตกทะเลแล้ว
เอาเลือดเราลดนาย
เอ้า
เรา
โดนอะไรอ่ะ
โดดลงมาเลือดเราลดเฉยเลย เอานายอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้ว้าวอยู่นี่เราอยู่นี่
เอา ทำไมขึ้นไปไม่ได้อ่ะ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
โอเคโอเค
สวยงามสวยงาม
สวยงามสวยงาม โดน
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มเลยฟาร์มเลยขอบ้านนี้ขอบ้านนี้
เฮ้ยเราขอปืนเราขอปืน จากแม็กลูกซองก่อนเตรียมตัว โดนเอ็งโดนแน่
เราปาระเบิดควันนี้นะอย่าตกใจอย่าตกใจ
อ๋อโอเคนาย ถ้าวิ่งไปวิ่งมาไม่ค่อยเห็นคน ถือลูกซองไว้เลยยัดแม็กยัดแม็ก มากูพร้อมเกณฑ์ละ โดนไอ้นี่โดน
คอมใน Windows อะไรอ่ะ
อ้าวอันนี้เกมนี้มันต้องเล่นในคอมเลยนาย คอมเรา Windows 10
คออะไรคอ i5 เหรอ
เราลาเซน เอานายอยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ยเราเจอคนเรายิงคนล้ม นาย เรายิงคนล้ม
อืม เราเองเราเอง
เอานายเองเหรอ
อืมอืม
ชุบนายกดตัวไหนเหรอ
แหม เนียนจริงๆจริง
โอ้นายล้มเลยเหรอเนี่ยโอ้นึกว่าแต่เกมนี้มันยิงไกลไม่ตายเราเพิ่งมาเล่นตาแรก แล้วว่าแต่คอมนาย Windows อะไรเหรอ โดนไอ้นี่โดน
Windows 10
คอมนายแรงไหม
พูดปาร์ตเลยครับเริ่มพูดปาร์ต
ปาจ้ะ นายมีดอันนี้มันเกี่ยวหญ้าได้ไหมเนี่ย โหล นายมีดนี้เกี่ยวหญ้าได้ไหม
มีอะไรเกี่ยว
เอ้า นายล้มอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้พัน ไม่ได้พันยา
เอ้าเพื่อนมาได้ไงน่ะ
มันวาร์ปมาเปล่า
เอ้ยใช่ เออน่าจะว้ามานะเนี่ย
มันโปไงมันโป
โปเหรอ ฆ่าโปฆ่าโป เอ้ามันล้มนายมันล้ม นายชุบชีวิตโปขึ้นมาดิ
กำลังชุบอยู่กำลังชุบอยู่
โอเคโอเค
โปน่าสงสารจังเลย
อย่ายิงกูนะโปอย่ายิงกูนะอย่ายิงกูนะไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ มันถือปืนแล้วมันถือปืนแล้ว เอ้าเขาล้มได้ไงอ่ะ เอ้ยอย่ายิงเขาดีนาย เดี๋ยวเขาก็ตายหรอก ไปแล้วไปแล้วกลัวโดนยิงกลัวโดนยิง กูว่าเลยต่างคนต่างไม่ไว้ใจอ่ะ นายอายุ12เลยนาย
อย่ายิงเรา
เราไม่มีปืนเราจะยิงได้ไง เรามีแต่มีดเกี่ยวหญ้าเนี่ย
นายไว้ใจไม่ได้
เอาทำไมเราถึงไว้ใจไม่ได้อ่ะ เอา
นี่ไงเนี่ยเราบอกแล้ว
นาย เอานายล้มอีกแล้ว
เดี๋ยวปัดเหนียวเลย
โอ้นายจะตีเราเลยเหรอ เราจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย ว่ามึงวางแผนฆ่ากูจะ มึนพวกนี้มึน เอ้านายล้มอีกแล้ว เอ้า
โปยิงเรา
เอ้า นายล้มเลยเหรอ ถามมันมายิงเราอีกแล้วนาย
เราต้องไปยิงโปนะ
อันนี้มันเล่นโปรเหรอนาย
ไม่รู้มัน
เอ้า แล้วนายบอกมันโปรได้ไงอ่ะ ขอทางหน่อยดิ เอ้าขอโทษนายเราเผลอไปกดคลิกเมาส์ โทษโทษโทษ
สรุปจะเอาที่หนึ่งไหมเนี่ย
เอาแต่ว่าเมื่อกี้เราไปกดคลิกเมาส์ขอโทษด้วย เราจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย เอ้า เพื่อนล้มอีกแล้ว นายอย่ายิงมันเดี๋ยวคนมาอย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวคนมา โดนกูบอกเลยทั้งวันกูบอกเลย มาดิกูสับคนละทีอ่ะเอาดิอย่ายิงกูละกัน
เราพันยาอยู่นะเราอย่ายิงเราอย่ายิงเรา
โอเคมันเสียเลือดใช่ไหม
เลือดเราไม่ มันกำลังยิงนะ
ฮะใครจะยิงเราเหรอ ไหน คนไหนยิงเราอ่ะ เฮ้ยตอนนี้เราเจอคนนาย มันเขียนมาเลข3ด้วย เฮ้ยมันล้มอีกแล้วนาย มันล้มแล้วนายมันล้มแล้ว เราฆ่าคนตายไหม เก็บลูกซองยิง
อย่าฆ่ามันเลยนะ
อ๋อสงสารมันเหรอ เราไม่ได้ฆ่ามันอ่ะ
สงสารมันเดี๋ยวมันถ้าเราจุบมันได้มันจะเอาคืนเราไหมเนี่ย
เราแค่วิ่งผ่านมันมันก็ล้มแล้ว ไม่รู้ดิมันได้ปืนลูกซองแล้วเราวิ่งก่อนนะ มาดิมาดิ อยู่นิ่งๆมอบ มอบ เฮ้ยนายมันไม่ฟังคำเราเลย นอนนอน ลุกลุกลุก ลุก ฟังคำสั่งกัปตันทีมกัปตันทีมจะให้ปืน เอาไป เอาปืนบอกไหนให้มันดีเอาปืนลูกซองไปนายมันทิ้งของยังไง เอานายเราทิ้งของไม่เป็น ทิ้งได้ละเอาไป เอายาไป นายจะเก็บของเพื่อนดินาย เก็บของเก็บของขึ้นมาเพิ่มเลือด เศร้าแล้วเปลี่ยน
เก็บให้มันดีๆสิ
ยามเศร้าแล้วเปลี่ยนไม่งั้นนายโดนเราฆ่า เล็งมันไว้เล็งมันไว้ เอ้ยลุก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  โอเคเดินนำหน้าเดินไปเดินไปเดินไป โอเคไป let's go let's go
เดี๋ยวไปซิ
เอ้ยอย่าไปขู่มันนายให้มันเพิ่มเลือดก่อน
พันยาสิมียาพันไหมั
พ นยาไม่พันยา
พันยาสิ
พันยา
พันยา
เอ้านายล้มได้ไง
นายยิงผิดตัวแล้ว
โอ้ขอโทษด้วย
มันจะซ้ำเราแล้วเอาไปซ้ำไม่ซ้ำ
<laughs> เฮ้ยอย่าทำ
ระเบิดไล่
เฮ้ยหยุดหยุด stop stop ไม่ฉีดยาไม่ฉีดยา โทษทีโทษทีเรายิงผิดตัว เฮ้ยเลือดมันเพิ่มไวจังวะนาย
มันโหดมันโหด
มันเป็นยอดมนุษย์เหรือเนี่ย ไปเดินนำหน้าไปหาคนให้พวกข้าเฮ้ยมันปาระเบิดนะนาย ถอยถอยถอยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆโอเค ไปเดินไป
แกจะฆ่าเราเหรอ
เดินไป
ตอบด้วยตอบเบอร์3ตอบ
เดินไปเดินไป ห้ามถือปืน
เดี๋ยวไป ไม่งั้นยิงนะ
นี่ก็เอาคูเนาะ ตาโคตรดุ เดินไปหารถหารถ เก็บเกาะเก็บเกาะก่อน ไป let's go let's go ไปไป
ไปเซ่ เดินไป
นายคือนักโทษจากกัมพูชาใช่ไหม
นายซุกยาใช่ไหม
นายต้องโดนข้อหาหนัก ไปเดินไป พลทหารยิงมันเล็งเล็งไว้เล็งไว้ ห้ามให้คลาดสายตา มันเจอรถแล้วเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเราขับเอง ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาเซ่ขึ้นมา
ขึ้นมา
เปิดไมค์
ขึ้นมาขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถไปขึ้นรถขึ้น นั่งหลังนั่งหลัง นั่งหลังนั่งลงไป
กดยาเซ่
ขึ้นขึ้นขึ้น เล็งปืนเล็งมันไว้ขึ้นมา เออเล็งไว้เล็งไว้พลเสบียงเล็งมันเล็งมัน เรากำลังโดนหมอกโจมตีเอ้ามันตกรถมันตกรถมันตกรถ
มันตายแล้ว
มันยังไม่ตายเอ้ามันตาย <laughs> เฮ้ยเอารถเข้ามารถเข้ามา เอารถเข้ามาเอ้า โห เฮ้ย ขึ้นรถมาขึ้นรถมา
เราจะตายแล้ว คือเราไม่ไหวแล้วเราตาย
ปั๊มยาดิปั๊มยา
เราตาย ไม่มียา
เอาไปเอาไป
ชุบ
เอาไป เอ้า
ชุบเราหน่อย
โอเคโอเค เราเล่นภารกิจดมหมอกเอาละกัน
มันไม่ใช่ยา
มันคืออะไร มันคือยานาโกหกเราใช่ไหม
มันไม่ใช่ยา
มันก็คือยาไงนายยังกินเลยเมื่อกี้ โกหกช้านายเรามาดวงกันไหม
ไม่เอา
ทำไม เอ้านายอย่าล้มนายอย่าล้มอย่าล้มนายนายเรากำลังไปช่วย เฮ้ยขึ้นเขาไม่ได้
เราบอกแล้วมันไม่ใช่ยา
เอา
เราตายแล้ว
เอานายตายแล้วไง ไม่ออกไง
เราตายแล้ว
โอ้นายก็มียาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่มีสักอันเลย
นายจะเล่นอีกไหม
ไม่เล่นแล้ว
อ๋อโอเค ตาครับทุกคนตอนนี้เราดมหมอกตาแล้วกัน